Hi there. Let's learn English with me, Teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ I buy you a bunch of flowers. I buy you a bunch of flowers. ฉันซื้อดอกไม้ให้คุณช่อหนึ่งใช้ buy กริยาช่องที่หนึ่งเพราะว่าซื้อให้เป็นประจำมันสอดแทรกความหมายอยู่นะคะ ถ้าเราใช้คำกริยาช่องที่หนึ่ง I buy you ซื้อเป็นประจำนะ I ในที่นี้อาจจะหมายถึงถ้าเราไปอ่านในบทความนะคะ I ในที่นี้ไม่ใช่ตัวเรานะคะ เป็นผู้เขียนเขียน I buy you a bunch of flowers ฉันข้าพเจ้าก็ว่าไปซื้อดอกไม้ให้คุณ ให้หนู ให้หล่อน แล้วแต่เขาจะเรียกบุคคลที่สองว่าอะไร ภาษาไทยมันมีเยอะใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกบุรุษสรรพนามที่สอง คนที่เราพูดด้วย เราใช้ you ค่ะ ไม่เยอะ สรรพนามของเขาไม่เยอะ แต่ของเราอะแยะเลยค่ะ I buy you a bunch of flowers นะ โครงสร้างนี้เรารู้ เราทราบโครงสร้างแล้วเนี่ย เราสามารถดัดแปลงโครงสร้างนี้เป็นของเราก็ได้ค่ะ เช่น I buy you ไม่ buy you ก็ได้ค่ะ buy him ก็ได้ค่ะ buy her ก็ได้ค่ะ buy them ก็ได้ค่ะ A bunch of flowers ช่อดอกไม้ ไม่ซื้อช่อดอกไม้ เราอยากระบุไปเลยว่าดอกอะไรเช่น roses ดอกกุหลาบใช่ไหมคะ jasmine ดอกมะลิ lotus นะคะ ดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ซื้อก็ได้ เป็นกริยาตัวอื่นก็ได้ I sell ก็ได้ขายก็ได้ เพราะฉะนั้นประโยคเดียวโครงสร้างเดียวเนี่ยเราสามารถแตกประโยคได้มากมาย เพราะฉะนั้นขอให้หัดพูดประโยคให้ได้ก่อนสักประโยคนึง แล้วเดี๋ยวหนูจะเกิดความคิดว่าอยากจะพูดประโยคใหม่ๆ ได้ด้วยตัวหนูเองค่ะ ที่สำคัญคือเราต้องสะสมคำศัพท์ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสะสมคำศัพท์เรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ Mongolian Empire Mongolian Empire Empire ว่าจักรวรรดินะคะ อาณาจักร ถ้าเข้าใจง่ายๆคืออาณาจักรนั่นเองนะจักรวรรดิมันดูยิ่งใหญ่นะ Mongolian Empire อาณาจักร จักรวรรดินะจักรวรรดิมองโกเลีย นี้มองโกเลียเป็นประเทศนะคะ อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยถ้าด้านบนน่ะ ถ้าดูจากแมปแผนที่นะคะ สีแดงๆเนี่ยค่ะ red area เนี่ยคือ Mongolian Empire ด้านบนจะติดรัสเซียนะ แล้วก็ส่วนด้านทางตอนใต้ก็จะติด China ประเทศจีนค่ะ อันนี้ก็คือ flag flag ก็จะมีสัญลักษณ์ sun กับ moon นะคะ แล้วก็หยินหยางนะ ตัวแทนของ sun กับ moon ตัวแทนของความเป็นนิรันดร์ประมาณนั้น แล้วก็หยินหยางคือความสมบูรณ์ความเพียบพร้อม รวมความแล้วคือ การมีชีวิต ที่เพียบพร้อมเป็นนิรันดร์นั่นเองนะ เราลงไปดูหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ ก็คือประมาณนั้นนะนั้นธงชาติแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความหมาย ของเราเราจำได้ไหมเอ่ย สีแดงหมายถึงอะไร เพราะนั้นใครจำไม่ได้ร้องเพลงได้ไหมอ่ะ มีเพลงอยู่นะคะ ของเราต้องรู้เรื่องก่อนค่ะ language Mongolian Mongolian นะ ภาษามองโกเลีย capital เมืองหลวง นะ อัลลานบาเตอร์ ส่วน population ประชากรนะมี 3 ล้านกว่าๆนะ 3 million 3 million นะ 3 million ส่วน religion religion ศาสนาก็ Buddhist คล้ายของเราแต่ว่าคนละนิกายค่ะ Area ล่ะคะ 33 million square kilometers นะคะ square kilometers นะ33 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่มาก เมื่อเทียบกับจำนวนประชากร 3 ล้าน ใหญ่แค่ไหน ใหญ่ 3 เท่าของประเทศไทยค่ะ เพราะนั้นเหนือใต้ออกตกของเราเนี่ยยังบางเที่ยวไม่ทั่วเลย แต่อันเนี้ย3เท่าของประเทศไทย นักเรียนลองนึกภาพดูนะลูกว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน นะ costume ก็บอกเอกลักษณ์ unique ของแต่ละประเทศนะ ความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาติ บ่งบอกได้เลยว่าคนนี้มาจากไหน จากไหนดูได้หลาย หลายหลายกรณีใช่ไหมคะ เมื่อคลิปที่แล้วก็ได้บอกไปแล้วนะคะ boots boots นะทำมาจากหนังสัตว์นะ เราก็ดูว่า ภูมิประเทศเขามีทรัพยากรอะไรนะ อากาศเป็นอย่างไร เพราะนั้นเขาก็จะแต่งกายแล้วก็เป็นอยู่สร้างบ้านสร้างเรือนตามสภาพภูมิประเทศของเขานั่นเองนะคะ อันนี้คือที่อยู่ เป็นของที่ระลึก ของจริงก็คือเป็นเต็นท์นะคะ แล้วก็ใช้หนังสัตว์ คลุมกันแดดกันฝน เขาสร้างที่อยู่อาศัยแบบง่ายๆ เพราะว่า คน มองโกเลียสมัยก่อนเนี่ย เขาจะนิยมล่าสัตว์ เขาก็จะเคลื่อนย้ายย้ายที่ไปเรื่อยค่ะ ตามจำนวนของสัตว์ที่เขาจะไปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่สร้างบ้านเรือนที่มันมั่นคง สร้างพออยู่ได้ แล้วพอจะรื้อย้ายก็ได้สะดวกสบายด้วย มาปัจจุบันนี้เขาก็ตั้งบ้านตั้งเรือนเป็นหลักแหล่งแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังคงรูปแบบการสร้างบ้านเหมือนเดิมอนุรักษ์ไว้ ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวปรารถนาอยากจะไปสัมผัสนะ ไปขี่ม้าขี่อูฐไปนอนกลางเต็นท์กลางทะเลทรายนะคะ Souvenir souvenir คืออะไรเอ่ย ก็คือสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ จะเป็นต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ เราก็จะซื้อของพวกนี้กลับมาเป็นที่ระลึกมาฝากนะ มาฝากคนรักนะมาฝากผู้ที่เรานับถือ หรือบางคนก็ชอบนิยมสะสมก็จะซื้อมาสะสมว่าอันนี้ไปมาจากไหนไปมาจากไหนระลึกชาตินะคะ อันนี้ไปจากไหนมีความสุขบางคนชอบนะคะ ชอบไม่พอนะต้องมีตังค์ด้วยนะลูกนะ มีอะไรบ้างคะ On your left hand poison เป็นกลิ่นน้ำหอมนะคะ ของ Dior นะคะ แล้วก็ perfume นะ perfume นะ tea cup set นะชุด น้ำชาก็จะมีถ้วยชาแล้วก็มีอะไรคะหม้อชาใช่ไหมคะ เรียกหม้อชากา น้ำชานั่นเองนะ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า pot นะ pot แปลว่าหม้อก็ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษกินความเยอะเนาะ boomerang boomerang นะ แต่ก่อนเขาใช้เป็นอุปกรณ์ในการล่าสัตว์นะเขวี้ยงไปโดนสัตว์นะคะ อยู่สูงๆนกอยู่สูงๆอ่ะใช้บูมเมอแรงเขวี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาปัจจุบันนี้ก็กลายไปเป็นที่นิยม ในด้านสปอร์ตนะกีฬาแล้วมีการตกแต่งประดับประดาออกแบบนะ ซึ่งแต่ละประเทศเขาก็จะออกแบบ นะแต่บูมแรงเนี่ยของประเทศเนี้ยที่จะกล่าวถึงเนี่ย เป็นที่ขึ้นชื่อนะคะ เป็นต้นตำรับนะ ต่อมา key chain นะ key chain chain แปลว่าโซ่นะ key แปลว่ากุญแจ โซ่ที่สำหรับใส่กุญแจ แปลความอีกทีก็คือพวงกุญแจค่ะ โซจูนะโซจูนะ เหมือนกับวอดก้าค่ะ พวกเหล้าขาวค่ะ ใส ๆ นะคะ watch watch ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าจ้องมองดู เช่น I watch TV ใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันเป็นคำนาม แปลว่า นาฬิกาข้อมือค่ะ มาดูที่มาที่ไปค่ะ เราไปหอบหิ้วมาจากที่ไหนเอ่ย นะ Flags flags on your left hand ลองไล่ไปเลยนะคะ มีสามสีเหมือนเราเลย มีไตรรงค์เหมือนเราเลย แต่เขามีริ้วน้อยกว่าเรานิดนึงนะเขามีแค่3ริ้วของเรามี5ริ้วใช่ไหมคะ ประเทศไหนเอ่ยอ่ะดูแป๊บหนึ่งก่อนนะ ต่อมาค่ะ next next แปลว่าถัดมาค่ะ มีดาว5ดวง ดวงเล็กดวงใหญ่นะไก่ย่าง5ดาวหรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยวโดนเขาว่าเนาะ ต่อมาค่ะ next มี cross red cross แล้วมีตะแคงด้วย มีกากบาทตะแคงด้วย แต่พื้นเขานะเป็น blue นะสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็มี white star ค่ะ white star next โอ้ ดาวเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ next เป็นสัญลักษณ์หยินหยางความเรียกอะไรความสมดุลของชีวิตอะค่ะ อีกอันนึงค่ะ next สุดท้าย the last one มีกลมๆสีแดง กลางพื้นสีขาว ประเทศใดบ้างคะ ไปดูกันค่ะ อันดับแรกก็คือ France ฝรั่งเศส China ประเทศจีน Australia ออสเตรเลียค่ะ USA ก็มาจาก United States of America ประเทศอเมริกาค่ะ มันยาวก็เลยย่อเป็น USA ค่ะ ต่อไป South Korea South Korea ทำไมต้องบอกเป็น South Korea จริงๆ คนเกาหลีอะค่ะเขาก็ดื่มโซจูกันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่มีชื่อเสียงแล้วก็ดื่มกันเยอะเป็นที่นิยมจะเป็น South Korea นะเกาหลีใต้นั่นเอง สุดท้าย Japan นั่นเองค่ะจำได้ไหมเอ่ย Look at the map and then the two below pictures. Look at the map and two below pictures. มีภาพแผนที่แล้วก็ภาพข้างล่างแผนที่สองภาพ เราลองวิเคราะห์สิคะ วิเคราะห์ก่อนแยกมาทีละภาพก่อน แล้วก็มาสังเคราะห์เอามารวมความคิดรวบยอดว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไร เพราะว่า it is a topic for this conversation เป็นหัวข้อในการสนทนาของคุณการดากับคุณวินัยค่ะ สรุปความได้ยังคะ สรุปได้ไหมเอ่ย จ้องมองจ้องมองดู แน่นอนค่ะ topic ที่สองคนนี้เขาจะคุยกัน ก็คืออินเดียนั่นเอง ประเทศอินเดีย มาดูการดาเขาคุยนะคะ Hi วินัย here's your souvenir.
What are these? Oh, I see. They are shoes and cloth. กันดาเขาก็ทักสวัสดีวินัย อ่ะ นี่ของฝากคุณ อ่ะ ก็คือการยื่นให้แล้วค่ะ Here's เนี่ยคือการยื่นให้นะคะ What are these? อ้าว ไอ้พวกนี้เหล่านี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ฉันรู้ละ I see ในนี้แปลว่าเห็นนะคะ แปลว่ารู้ แปลว่าเข้าใจ แปลว่าทราบแล้วนะคะ They are shoes and cloth ออกเสียงว่า cloth นะคะ อ๋อ มันคือรองเท้าแล้วก็ผ้านั่นเอง ผ้าในนี้คือผ้าเป็นผืนๆนะคะ แต่ถ้าเราเติม e ลงไป มันจะออกเสียงว่า clothes clothes นะคะ แล้ว clothes เนี่ยมันแปลว่าเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เพราะนั้นความหมายมันเป็นพหูพจน์ เราก็จะเห็นคำว่า clothes เนี่ยในรูปพหูพจน์เสมอ เพราะฉะนั้นมันลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว เติมแค่ s ตัวเดียว แล้วออกเสียงว่า clothes clothes อย่าลืมนะคะ th เอาลิ้นมาอยู่ระหว่างฟันบนกับฟันล่างค่ะ The three the three อย่างเงี้ยค่ะ The three สามอย่างเงี้ยค่ะ clothes close ไม่เหมือนกันเนาะ close close ไม่เหมือนกันค่ะ close แปลว่าปิด clothes อันนี้แปลว่าเสื้อผ้า แล้วเป็นรูปพหูพจน์ใช่ไหมคะ clothes clothes อย่างเงี้ยค่ะ ถามนะคะ Where are they from? Where are they from? แล้วมันทั้งหลายเนี่ยมาจากไหนล่ะเนี่ย They นี้เป็นสรรพนามแทนจากคำที่เรากล่าวถึงที่เป็นพหูพจน์ ในที่นี้ก็คือ shoes and cloth นั่นเองค่ะ กันแล้วก็บอกว่า I had visited India for one week บอกก็ไปเที่ยวอินเดียมา1สัปดาห์ เขาถามว่ามันมาจากไหน กันดาไม่ตอบตรงๆ กันดาตอบให้คิดเองว่า อ๋อ ฉันไปเที่ยวอินเดียมา เพราะนั้นคนที่ฟังต้องสื่อความได้ใช่ไหมคะ แต่วินัยก็ยังย้ำอยู่ค่ะ Are they from India? เอาให้แน่ เอาให้แน่ ถามให้แน่ ตกลงมันมาจากอินเดียใช่ไหมเนี่ย Sure sure แน่นอน วินัยก็ถามต่อว่า How did you go there? How did you go there? แล้วคุณไปยังไงล่ะ There ที่นั่น ไปที่นั่นอย่างไร ที่นั่นคือที่ไหนคะ ที่นั่นเป็นการใช้สรรพนามแทนสถานที่ที่เรากล่าวมาแล้ว เพราะนั้นในที่นี้กล่าวถึงประเทศ กล่าวถึงสถานที่ไหน ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คืออินเดียถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น How did you go there? คุณไปที่อินเดียได้ยังไงอะไปอย่างไรล่ะ I went there by plane.
I went there by plane ไปโดยเครื่องบินนะ เพราะฉะนั้นหลัง by เนี่ยตามด้วยยานพาหนะใช่ไหมคะ transportation ใช่ไหม ไม่ต้องมีคำนำหน้า a ไม่ต้องมีคำนำหน้า an ใส่ยานพาหนะลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้เดินทางโดยยานพาหนะ เราเดินไปด้วยเท้าของเรา เราจะไม่ใช้ by จำได้ไหมเอ่ย เราใช้ว่า on foot on foot นะคะ Do you like it? Do you like it? ชอบมันไหมเนี่ย Yes ชอบ But แสดงว่าขัดแย้งชอบแต่แสดงว่ามีการขัดแย้ง This cloth is not for man เอ๊ะแต่ไอ้ผ้าผืนนี้มันไม่ใช่สำหรับผู้ชายนะ ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะฮ่าฮ่า sorry โทษโทษโทษขอโทษ It's for your wife ของภรรยาคุณนะคะ วินัยก็หัวเราะกลับฮ่าฮ่า thanks very much thanks ในที่นี้ใช้กับคนสนิทนะคะ ถ้าไม่สนิทเราจะใช้คำว่า thank you thank you นะคะ ทีนี้สังเกตนิดนึง การดาก็ถามว่า do you like it? Do you like it? It ในที่นี้คือสิ่งเดียวใช่ไหมคะ แต่ที่วินัยเขาเห็นสองอย่างคือ shoes กับ cloth นั่นเอง แต่การดาเขาถามชอบมันไหม ในที่นี้น่าจะสื่อความว่าชอบเรื่องอะไรคะ เอาให้เลือกระหว่าง shoe กับ cloth นั้น it ในที่นี้น่าจะเป็นอะไรคะ shoes หรือ cloth น่าจะเป็น cloth นะคะ เพราะว่า shoes มันเป็นพหูพจน์เขาถามว่าผ้าเนี่ยชอบผ้าผืนนี้ไหม ประมาณว่าถามเผื่อว่าชอบไหม คิดว่าภรรยาจะชอบไหม ถามเป็นนัยยะค่ะก็บอกว่าก็ชอบนะ แต่ว่าผ้าผืนนี้มันไม่ใช่สำหรับผู้ชายนะ ประมาณนั้นนะ คุณการดาก็เลยบอก โอ้ ขอโทษขอโทษ อันเนี้ยให้ภรรยาคุณ นั้นรองเท้าก็เป็นของใครเอ่ย คิดเองค่ะ นี่ก็คำถามแล้วค่ะ ask and answer คำถามแล้วก็คำตอบ What are these? นะถามเป็นพหูพจน์ What are these? แสดงว่าสิ่งนั้นมีมากกว่าหนึ่งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ they are แล้วอย่าลืมนะคะคำนามอย่าลืมเติม s es หรือ ies ด้วยค่ะ เพราะมันเป็นพหูพจน์แล้วนะคะ ส่วนถ้าเราถามว่า what is this? What is this? แสดงว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มีอันเดียว ก็อย่าลืมมี a มี an นำหน้าด้วย it's a it's an อะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้าถามว่า where are they from? มาจากไหน แล้วก็บอกถึงที่มาที่ไปว่ามันมาจากไหน ไม่จำเป็นต้องตอบสถานไม่จำเป็นต้องตอบประเทศนะ บางทีมาจากตลาดก็ได้ค่ะเดี๋ยว from market ก็ได้ เพราะนั้นหลัง from นี่ก็จะเป็นสถานที่นะคะ ไม่ได้fix ระบุลงไปว่าต้องตอบประเทศนะคะ แต่ถ้าเป็นของฝากที่เราไปเที่ยวต่างประเทศแน่นอน หลัง from มันก็คือประเทศต่างประเทศนั่นเองค่ะ Where is it from? อันนี้ก็ถามถึงสิ่งสิ่งเดียวใช่ไหมคะ ต่างกันแค่เอกพจน์กับพหูพจน์ On your left hand is a plural, on your right hand is a singular นะคะพหูพจน์กับเอกพจน์ค่ะ ทีนี้ก็เราก็ลองไปใส่ดูนะคะ ไปถามเองตอบเองเลือกของมาสักอย่างสองอย่าง แล้วก็ตอบดูนะคะทำแบบฝึกเอานะคะ แล้วก็หัดพูดนะ จะพูดประโยคแบบไหนก็ได้ค่ะ จะเลือกเอกพจน์ก็ได้ จะเลือกพหูพจน์ก็ได้ค่ะ ถ้าเลือกเอกพจน์หรือพหูพจน์ ก็ต้องพูดทั้งหมด 4 ประโยคด้วยกันค่ะ 1นะถามสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออะไร แล้วก็ตอบ แล้วก็ถามที่มาที่ไปแล้วก็ตอบค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 4 ประโยคด้วยกัน ถ้าเป็นไปได้อยากให้จับคู่กันค่ะ จับคู่แล้วก็อัดเสียงไว้ค่ะ ว่าเราสนทนากับเพื่อน แล้วก็ส่งครูมาคนเดียวค่ะ ส่งคุณมาคลิปเดียว เพราะว่าเราสนทนาคู่ใช่ไหมคะ ก็ส่งครูมาคลิปเดียวพอเป็นการสนทนาคู่ ลองดูว่าเราจะใช้เทคโนโลยีได้หรือเปล่านะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย